بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته กับขอความรักความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบกับพี่น้องผู้มีศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็แฟนเพจ151เราคือญะมาอะห์คนสองโลกทุกๆท่านเลยนะครับน้องเป็นไงบ้างครับผ่านพ้นมานะครับวันนี้19วัน20วันสำหรับบางคน19วันสำหรับบางคนในเดือนรอมฎอนเราถือศีลอดกันมานะครับ2ใน3แล้วเกินครึ่งทางมาเหลือเวลาอีกเพียง9วันนะครับ9ไม่เกิน10วันเราก็จะผ่านพ้นเดือนรอมฎอนด้วยความอาลัยอาวรณ์ผมใช้คำว่าอาลัยอาวรณ์อย่าดีใจกับการจากไปนะครับพี่น้องเพราะไม่มีอะไรยิ่งใหญ่กว่าเดือนรอมฎอนอันประเสริฐที่เราจะได้รับทุกสิ่งทุกอย่างจากนะครับนายของเราผู้สร้างเราขึ้นมาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องวันนี้ตรงกับวันพุธนะครับที่20เมษายน นะครับเราก็ผ่านเดือนสากลมาอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกันความร่มร้อนนะครับของอากาศ30กว่าเกือบ40ในขณะที่ต้นเดือนการถือศีลอดเข้ามาในบรรยากาศที่16 17ถึงไม่เกิน20องศา นะครับพี่น้องครับหัวข้อวันนี้น่าสนใจครับเดือนรอมฎอนเนี่ยครับเดือนแห่งภาพลักษณ์ภาพลักษณ์ก็สิ่งที่มองเห็นแล้วหลักการก็คือสิ่งที่เราปฏิบัติออกมาจากหัวใจของเรา มีเดือนเดียวครับภาพลักษณ์ของอิสลาม หลักการของอิสลามอย่างครบถ้วนมีเดือนนี้เดือนเดียว เดี๋ยวจะต้องตั้งคำถามแล้วเดือนอื่นๆทำไมเราทำไม่ได้ นะครับเดือนอื่นๆชาวานไปจนถึงนะครับชาวบานปีหน้าทำไมเราทำไม่ได้ทำไมมันอยู่เดือนนี้เดือนเดียวแน่นอนครับประตูสวรรค์เปิดประตูนรกปิดแน่นอนครับชัยฏอนมาร้ายถูกล่ามโซ่ นะครับแล้วทำอะไรเราทำอะไรเราเห็นภาพลักษณ์ยังไงพี่น้องความรักความเอกภาพความสามัคคี นะครับการประกอบอามัลอิบาดัตการละหมาดการถือศีลอดละหมาดทั้งกลางวันกลางคืนอย่างมากมายการอ่านอัลกุรอานการหาความรู้จากอัลกุรอานการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เลี้ยงอาหารซึ่งกันและกันการให้สลามยิ้มแย้มต่อกันการบริจาคทรัพย์สินนะครับหรือแม้แต่การไปประกอบพิธีฮัจญ์เล็กหรือการอุมเราะห์ของผู้คนจำนวนมาก สิ่งต่างๆเหล่านี้คือหลักการและมองเห็นเป็นภาพลักษณ์ออกมามีการละหมาดญะมาอะห์ร่วมกันในทุกๆเวลานะครับทั้งในมัสยิดและในบ้าน ในขณะที่เดือนอื่นๆ จำนวนของคนไปละหมาดจำนวนของคนมาเลี้ยงเด็กจำนวนของคน มาถือศีลอดไม่ได้มากมายถึงในขณะนี้ การทะเลาะเบาะแว้งแทบจะไม่เกิดขึ้นในสังคมมุสลิมคนที่มีปัญหากันก็จะนะฮะคืนดีกันก็มีรอคืนดีกันในวันอีดก็มีนะครับหรือว่าต่างคนต่างอยู่ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกันก็มีการนินทากาเลต่างๆก็น้อยลงนะครับหรือจะมีบ้างจากนับสู่ของบางคนก็ยังมีอยู่ นะครับทีวี4ช่องเพจต่างๆนักวิชาการออกมาให้ความรู้มากมายเลยสิ่งต่างๆเหล่านี้แหละครับพี่น้องคือภาพลักษณ์และหลักการอิสลามที่ถูกฉายให้ทั่วโลกได้เห็น นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องต้องเก็บความทรงจำและภาพต่างๆเหล่านี้ ให้มากที่สุดแล้วส่งต่อกันออกไปเลิกส่งสักทีเรื่องแตงโมแตงไทยเลิกส่งสักทีเรื่องอุบัติเหตุเลิกส่งสักทีเรื่องคนทะเลาะกันแต่เรามาส่งภาพของการเลี้ยงอาหารละศีลอดเรามาส่งภาพนะครับของการละหมาด Yamaah ร่วมกันในละหมาดตะเราะเวียห์หรือเวลาใดก็ตามทีเรามาส่งภาพการให้สลามนะครับการทานอาหารร่วมกันให้กับพี่น้องของเราส่งภาพสวยๆงามๆเหมือนกับที่เราเห็นภาพการละหมาดตะเราะเวียห์ ครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะครับ80 กว่าปีที่ประเทศตุรกีนะครับที่มัสยิดโซเฟีย นะซึ่งไม่เคยทำมาก่อนวันนี้เปิดแล้วนะฮะตอยิบออร์โดคอนให้มีการละหมาดหรือการละหมาดที่ไทม์สแควร์ในประเทศในสหรัฐอเมริกาที่นิวยอร์กเต็มลานไปหมดเลยอยากจะให้คณะทำงานเอารูปมาให้ดู2รูปนี้นะครับเต็มลานถนนไปหมดเลยพี่น้องถนนถูกแบ่งเลยแล้วก็มีการละหมาด ผู้คนไม่ได้รังเกียจเลยนะครับคนในอเมริกาเขาก็ไม่ได้รังเกียจเขาก็มองสวยงามเป็นภาพที่สวยงามเขาก็ถ่ายรูปบางคนก็มองด้วยความเคยชินก็จะมีไอ้กลุ่มอปปสบ้าๆในเมืองไทยเท่านั้นเองครับพี่น้องที่พยายามโจมตีเรื่องของอิสลามคนอื่นเขายอมรับกันหมดแล้วหลังจากที่เขาพยายามทำลายแล้วมันไม่สำเร็จแล้วเขาก็เห็นว่านี่คือความดีนี่คือความสวยงาม เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ รักษาภาพลักษณ์นี้ให้ต่อเนื่องไปจนถึงเดือนชะวาล รักษาภาพลักษณ์นี้ให้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับถึงแม้ว่าจะลดลงมาน้อยนิดการละหมาดร่วมกันการเลี้ยงอาหารการถือศีลอดสุนัตต่างๆพี่น้องอย่าละเว้นพี่น้องอย่าละทิ้งนะครับให้สิ่งต่างๆเหล่านี้มันได้ฉายความสวยงามของอิสลามเพื่อที่เราจะตอบโจทย์ที่บอกว่าอิสลามเป็นความเลวร้ายอิสลามเป็นความรุนแรงมุสลิมอยู่ที่ไหนมีปัญหาเราจะตอบโจทย์ด้วยภาพลักษณ์ที่สวยงามต่างๆเหล่านี้ให้กับพี่น้องต่างศาสนิกได้รับรู้รับทราบช่วยกันกดไลค์กดแชร์วันนี้ออกไปให้มากที่สุดเพื่อที่จะให้พวกเรานั้นได้ช่วยกันสร้างภาพลักษณ์และหลักการให้ออกมาจากหัวใจของเราวันนี้จากลาพี่น้องเพียงเท่านี้ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์